สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามามาผมจะพามาทำงาน
เรียนเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้
ป ปสี่หรือปห้า
ปสี่ค่ะ
ป เราจะพามาเรียนเรื่องปสี่
ข้อเท็จ
เรื่องข้อ
ข้อเท็จ
ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะครับของปสี่กันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน
โอเค โอเค มาเริ่มกัน โอเค
เดี๋ยวข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามเฉลยให้นะครับดีครับ
อ่า
ข้อที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตายครับ ข้อเท็จจริงเอง
โอเค
อาหารไทยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่สุดในโลกก็ ข้อคิดเห็น
อ่า
การอ่านหนังสือก่อนนอนช่วยให้เราสบายขึ้นนะครับ ข้อ
อืม
ข้อเท็จจริงเองนะครับ
โอเค เก่งมากอ่ะมาดูข้อที่สี่กัน สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช่หรือไม่ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ
ข้อคิดเห็น
ข้ออะไร
เฮ้ยพูดผิดข้อเท็จจริง
ถูกต้อง โอเค
นะครับ ข้อที่สี่เราข้อที่สี่ครับตอบนี่เลยครับ
โอเค ข้อที่ห้าค่ะ
ข้อ
แรงโน้มถ่วงของโลกดึงวัตถุ ให้ตกลงสู่พื้น เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ
ข้อเท็จจริง
เก่งค่ะ
เย้ ข้อที่ห้าตอบถูกอีกแล้
ต่อไป
ว
การฟังเพลงช่วยให้มีสมาธิในการทำงาน เป็นอะไร ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็น
ถูกเก่งมาก
เย้
โอเค เก่งมาก ต่อไป ข้อเจ็ดนะ หนังสือเล่มนี้น่าอ่านมากกว่าหนังสือเล่มอื่น
ข้อเท็จจริง อ่ะพูดผิดข้อคิดเห็น
ถูกต้อง
โอ เค
เราไม่รู้ไงว่าเป็นหนังสือแบบไหน ก็ต้องเป็นข้อคิดเห็น ต่อไปข้อแปดค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกใช่หรือไม่
อุ๊ยเหมือนในวิทยาศาสตร์ป สาม
จริงเหรอ
จริง
อ๋อพระพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกใช่หรือไม่
ที่ตะวันออกเราออกเมื่อวันนี้ออกทางไหนออกที่จังหวัดไหนอะ บนเหรอ ออกที่อุบลที่ตะวันออกออกที่อุบล
ทิศตะวันออกถูกไหมเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
และมันไปต่อที่เชียงราย
ใช่ เป็นข้อเท็จจริง
ทำไมเหมือนเชียงรายมันใกล้มากเลยอะ
ใกล้หรือไกลอ่ะ คุณครูว่าไกลนะ
แล้วทำไมเหมือนไม่อยู่ใกล้เลยอะเหมือนพระอาทิตย์ตกใกล้ที่นี่เลยอะ
โอ้ยจริงเหรออ่ะ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกถูกหรือไม่
ครูเคยจับพระอาทิตย์ไหม
ไม่เคยหรอก
ก็ร้อนดิก็ใช่ไหม
ร้อนดิ เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อเท็จจริงเย้
ถูกต้อง เก่งมาก ข้อสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ข้อสุดท้าย
เพื่อนๆนะ
ดอก
อ่ะครูปิ๋มนะครับกับไปเทียมาจะมาอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะทุกคนดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่โรแมนติกที่สุด
อ่า โอเค อ่ะ เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็น
เก่งมา
เย้
ก
โอเคต่อไปนะครับเราจะมาเรียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะครับอ่ะแผ่นต่อไปเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว
เก่ง โอเค โอเค เอาทีละคลิป อันนี้ยาวไป โอเค
โอเคนะครับ
เราจะได้ตัด
โอเคนะครับ
อ่า
ต่อไปนะครับ
เรามาดูความหมายโดยในกันนะคะ
เออและทีนี้ก็จะลง YouTube คลิปคลิปที่เราถ่ายไว้แล้วก็เอามาตัดต่อ
ใช่ โอเค
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดต่อคลิปกันครับวิเราตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับให้คนเป็นคนตัดนะครับ
ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณสอนเรื่องตัดต่อคลิปนะคะทุกคน
เย
อ่ะมาดูค่ะ
้
อ่ะ เรื่องภาษาพูดกับภาษาเขียนค่ะ ภาษาพูด
อ่ะต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนกันนะครับทุกคนคอนคอนภาษาไทยป
โอเค ภาษา
สี่ นะครับ
โอเคค่ะ
ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียน
โอเค โรงหนังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
ลนพัด
โรง โรง โรงหนังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โรงภาพยนตร์
ลนลน
โรง โรงแบบนี้เลย โรงภาพ
ภาพ
ภาพ ภาพตัวไหน ภาพพอ
ภาพยนตร์คือแบบไหน
โรงภาพยนตร์นะ โรงหนังอะลูกอ่าถูกต้องภาพยนตร์
ภาพยนตร์ที่มีผี
ใช่
นะครับใครใครใครไปลนภาพยนตร์ใครไปลนภาพยนตร์นะครับกดติดตามนะครับทุกคน
เก่งมาก โอเคถูกต้อง โรง อ่ะ มันเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียน อ่ะ งานบวชล่ะ งานบวชเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานอะไรคะ งานอุปสมบท
ใครไปใครเคยไปงานอุปสมบทกดหนึ่งใครไม่เคยไปกดสอง
โอเค งานอุปสมบท
งานอุ
งานออ่างสอุอะปอปา
อุ ปะปา
อ่ะ บท
บท
บอ
บ
บอนะโทษ อ่ะ ทอ
ถอ
เนี่ย ตัวนี้
ตัดต่อ YouTube
ได้ โอเค อุปสมบท ต่อไป
ที่ที่เราสอนคลิปนะ
โอเค ต่อไปกินค่ะ ภาษาเขียนเรียกว่า
ภาษาเขียวกินข้าวเอ๊ะ
อีกรับไป
อาหาร
รับกินคำว่ากิน รับอะไร
รับประทาน
ถูก โอเค
ให้คือ นะทุกคนเรารู้ว่ารับประทานอยู่แล้วตอนเที่ยงตอนเย็นตอนเช้านะครับ
ใช่ รับประทาน
โอเคนะครับรถเมล์
รับเขียนเขียนรับข้างหน้าด้วย รออะบอรับ อ่า
โอเค
โอเค ต่อไป รถเมล์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
รถ
รถอะไร
รถ
ปอ รถประ
รถประจำทาง
ถูกโอเค
ใครเคยไปรถประจำทางกดสามใครไม่เคยไปกดสี่
โอเค ได้ รถประจำทาง
รถ ประจำทาง โอเคนะครับข้อที่ห้าเมืองนอกนะครับคือในเมืองเอง
โอเค ต่อไป อ่า ในเมืองนอกเป็นอะไร
ในเมืองนอกคือ
เป็นนอก
เมืองใน
คือ เมืองต่างประเทศ
ใครเคยไปต่างประเทศกดห้าใครไม่เคยไปกดแปด
โอเค โอเค อ่า ต่างประเทศค่ะ
ต่างใช่ไหม
ตออางอตามไม่เอกต่าง ตอเต่าไงลูก
ต่างประเทศ
อ่า ปอรอ
โอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้ครับผมจะลง YouTube สักสองคลิปนะครับแล้วก็มาตัดแค่คลิปเดียวครับทุกคน
ใช่ โอเค สระเอ
เทเทเทเขียนไง
สระเอสระเอ ขอทหาร
โอเคบ๊ายบาย
โอเคถูกต้อง บ๊ายบาย